มาเด้อพี่น้อง พามาดูนี่ย่าพามาเที่ยวนี่วันนี้ นี่ยายอิ๋วยายอิ๋วสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีทุกคนจ้ะ วันนี้จะพากันมัน เออของปีหกเจ็ดเนาะแต่ออกมาเจอกันครั้งแรกจ้ะยี่พากันมาพี่น้องมาดูเอ ให้ขนมปัง นก จะเอายายอิ๋วให้โลด ที่ประมาณนี้จ้ะนี่แตกตึมๆมาเลย เต็มเลยพี่น้อง แตกปึ้มปึ้มปึ้มเลย เดี๋ยวยากลับกล้องให้ เอากลับกล้องกลับกล้อง ไหนล่ะกลับกล้อง
มาเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
นี่เต็มเลยค่ะ อืม เต็ม คักไหม
มาแล้วมาแล้ว มามามา
เดี๋ยวยากลับกล้องนั่งให้ดูข้างๆยาดาวเด้อ ไอ้ยายานตะไคร้ยากิดูเออ ได้หวานโลด คักไหม นี่คนหวานก็ยืนอยู่นี่
มาเลยมา
คนหวานก็หวาน
มารับบุญจากยายเขียว
ยายอิ๋วมาให้อาหาร หลายหลายมันเป็นเอ
รับบุญ
ทะเลสาบค่ะ คักไหม
เป็ดเลยไม่ได้กินเป็ดเป็ดยังไงเป็ดเป็ด ที่นั่งข้างๆริมเต็ม
อยู่ข้างหลังนี่ทางทางนี่รอกินื
อ ม
ดูจัง
เต็มเลย
รอกินเต็มเลยค่ะ
เป็ดมันจะเคยทันรู้
นี่แหละนกเอ
เป็ดนี่นะ
นี่คือนกนางนวล
เป็ดกิน
มันอยู่ในเอทะเลสาบหนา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 วก็จะเป็นน้ำแข็งหนาร้อนก็จะเป็นน้ำให้ คนเล่นเอหิมะหนาหนาวก็นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวยายกลับกล่องก่อนนะ อุ้ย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 กลับกล่องกลับกล่องค่ะ
เป็ดบ่ทันเขาดอก เต็มอยู่หุ่นนั้น
<laughs> เออทั้งคนก็เต็ม
นกกระแทก
ยายอิ๋วยายดาวที่เดินกันยายอิ๋วไปให้ยายดาวที่ส่งสายมา อืม น่ะพี่น้องดูจัง คักไหม อืม <laughs> คักไหมจ๊ะ เต็มเลย เสียงร้องเกี้ยวเอาหูเขาออกไม่ได้เลยจ้ะ อืม <laughs> นี่ประมาณนี้จ้ะ เมืองเกาะเกาะกลางใจบนภูเขาเอกเกาะ Tromsø Norway ทางเหนือเด้อค่ะ คนก็หลายมายืนดู ส่วนมากก็พากัน มาหาอาหารเดินพาลูกมาเล่นวันหยุดนะวันนี้วันอาทิตย์ จะประมาณนี้ค่ะ ยายอิ๋วก็ใส่เสื้อยาดาวนอร์เวย์ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ถ้าชอบก็ กดติดตามให้อีกด้วยค่ะ โอ้แต่ว่าดูให้เพิ่มกันนะเพื่อจากนั้นคนก็วิ่งออกกำลังกายแถวนี้แหละค่ะ มาเต็ม อุ๊บอุ้ยลูกยาก ยากก็ได้ คนก็ไปไปมามา โอ้โหวิ่งมาตำยาแล้ว อาจจะหยุดกันเลยให้พี่น้องยายพี่น้องดูนิดนึงกัน เต็ม นี่ประมาณนี้ <laughs> คนก็ออกกำลังกายเต็มเลยจ้ะ นี่กลางจะเกาะพูดอีกทีนึงนะจ้ะคนนั่นจ้ะกลางจะเกาะ Tromsø Norway ด้วยจ้ะ อันนี้บนอยู่บนหลังเขาไม่ใช่ละเกาะอยู่บนหลังเขา Prestvannet นะ <laughs> อย่าเดินมาเดินเล่นก็หมู่กันกับยายอิ๋ว คุณปู่มาส่งยายอิ๋วทำขนมจีนแล้วก็หิวมาให้โอ้ โอเคเลยจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย